มาไวๆเด็กๆได้เวลาเก็บไข่แล้วพี่น้อง เพราะว่าช่วงกลางเว้นน่ะมันอยู่ในช่วงไข่ถ้าว่ากลางคืนบ่ค่อยไข่
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ยังบ่ทันได้เก็บจักรอบอยู่ มื้อเช้านี่มันบ่หลาย ถ้าเก็บรอบเดียวรอบค่ำ
ไป ไปทางไหนสบายดี
ไปเก็บไข่
ไข่เป็ด
เลี้ยงในคอกหมูชั่วคราว ท่านผู้ชม
ลง ลงไปเลยมึงเวนทำไหม มึงเป็นใจทั้งไฟ ลงบอกว่า ดื้อดิ ดีบ่ดีบ่
เบิ่ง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 
ใช้ไข่
มันจะออก
มันมันบ่ได้ต่อได้ อีลิงนั่นแหละนี้เลย
มันหอม
หนาบ่บอก
ไก่เจ็ดสิบตัว
ทำไมฉัน
เมื่อวานได้อัน ห้าสิบสามฟองพี่น้องแต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าไหร่
ญาตินั่น
ถ้ากลางคืนน่ะมันบ่ไข่ ตื่นเช้ามามันสิไข่แค่สี่ห้าฟอง มันสิไข่กลางเว้นช่วงสายๆ ออกก่อนออกก่อนลูก ออกก่อน ออกก่อน เร็วๆออกก่อน
เป็นที่สอง
โอ้ไข่จะห้าง เคยเมื่อวาน
มันเค็ม
ไข่จะหาง
ไล่ไปตัวนี้นะตัวนี้ไข่
ไอ้ตัวแล้วตัวแล้วไอ้นี่
ห่างมันอ่า หกห่างเนาะเมื่อวานนี่สี่ สองสี่หกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบหกสิบแปดสาม
ขอทาง
สองเอ็ด สองสองสามสสี่สห้าสหกสเจ็ด สแปดสเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง
ดูดิ
ตัวนี้ยังไข่อยู่
ตัวนั้นยังไข่อยู่ เอาลงไปลูก
ไม่หลาย
มันมาตอด
อยู่หัน
ตามไม่ทันตอน นะ
สสี่สหกสแปดสามสิบสามสองสามสี่สามห้า เบิ้งเบิ้งลุกออกก่อน สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่เอา เมื่อเมื่อนี้ได้น้อยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานได้ห้าสิบสองห้าสิบสามฟอง เมื่อนี้ได้สี่สิบกว่าพี่น้อง
มันจิกส่งเลย
ไก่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 
เออแล้วแต่
ไปไปไปเก็บเลย
โอ้ยตักอาหารในกระสอบมาดู ซิมอนปลากระตาตะกร้าก่อน
น้ำมันเบิดแล้ว
น้ำนะเบิร์ดพี่น้องเห็นบ่ น้ำนะเบิร์ด สิได้เอาน้ำมาใส่ น้ำนะเบิร์ดสุอัน ใส่เช้าเที่ยงเย็นนี่นี่เทเทลงนี่ เทลงตรงกลางมานั่น
ที่ต้องการ
เอามาเทอีก
นี่มันเบิด
ไอ้
มาเต้เลย
ไอ้ เอาไปใส่ ไก่มันสิล่าง
เทลงอีก เทลงกลาง
ตาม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 เที่ยวกันแสง
เอามาเทลงพี่ตักมาเทพี่
นี่เดี๋ยวไปซื้อ
เอาไว้ พ่อมันน้อยนี่เลย
สาวแสงเพิ่นสิรับเมื่อขายเนาะ เดี๋ยวสิเก็บให้เพิ่นอยู่ เทลง
กี่ไรกี่ไร เอาบ่มีทางเขาน้ำมูก
เอามาเทอีกเทอีกถ้วยหนึ่ง
เหยียบ
น้ำมันเบิดนะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาใส่ใหม่
ยังอยู่เดียวนี่
เกลืออาหารสามเวลาเช้าเที่ยงเย็น
ไอ้ที่มันถ้ามันเบิดในนอกมันจีเพิ่มมามันจีไหลลงไหม
มาไปไหว้มาเก็บไข่
คิว
อือฮึ
ไก่เจ็ดสิบ ตัว
มันจะมี
ได้สี่สิบกว่าฟองมานี่
พยานเอาน้ำแม่ตัวมันผัก
เก็บ
เก็บมาเดี๋ยว
มีสภาพใหม่ๆครับ
ไปเก็บห้างผมก็ได้มอนไปฝังห้างก็ได้ ไปค่อยนะ
หาไฟทางมันแล้วมันแตกแล้วค่อยๆแล้ว
ไอ้เด็กว่าเอียง
เก็บมันเบิดไม่ห้างนั่นนั่น
ไม่ได้หายเลยมันจ่องแนม
เก็บมันเบิด
มันเรียกมึงเก็บไข่มันอยู่ ได้แน่ไหนยัง
หน่วยใหญ่นะ
คุณยายบอกว่ามีแต่ลูกใหญ่ๆ
ไอ้ ไอ้
ไปไป
แต่ว่าให้อันห้างทั้งฝั่งนี่นะมันบ่ค่อยไข่ นะ
ยันเนี่ย ขอทางแม่ไก่
เก็บเก็บ
ยู ไว้ก่อนน้องขอทางไก่
เย็น
ไปไป ไป เอาไปเลย ไปยับจะหุ่นบ่ โดด
เวลามันไข่มันลงเทละสอง สองโตต่อหัง แต่มันก็เปลี่ยนกันไข่เมื่อวานเนี่ยมันมีแค่สี่ สี่หังเนาะ ไข่เต็มตะกร้า เริ่มไข่หลายแล้วไปไปนะ
ยับนี่ยับนี่ยับนี่ ยับยับยับรีบรีบรีบ เฮ้ยอย่าอย่าจ้องใครตัวนั้นไป น้องเก็บบ่ได้
เออเนอะ
ไปเก็บพุ่น เอา
น้องไก่
เตะ บินไข่
หน่วยใดที่มันหักกับไข่แล้วมันสิอุ่นๆดอก
บิน
โจมมันออก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าป้อนอย่าป้อนสิ
โอ้ย อ๋อ
มันเอาปอดไข่เลย
น้ำนี่ อ้าว เขาขับบ่ได้ มาเขาสิเก็บตัวอุ่นน้ำ
โอ้มันเหยียบเป็น
บุยตัวใดอุ่นน้ำซับ
ก็มีความสุขตอนเก็บไข่แหล้วพี่น้องเนาะ พอเลี้ยงเองเก็บเอง
เอากอดกัน เฮาได้ลายกว่าไอซิมอนใช่เนาะ
ค่อยนับสี่สิบเท่าไหร่วางหันน่ะ
สี่สิบสองสี่สิบสี่
สิบสี่บ่
อืม
แม่นบ่
อืม
มันหายไปตั้งสิบฟอง เบิดแล้ว
โอเค หมดแล้ว
ให้ไปเก้าฟองทางสีซ้ำเก้า นี่แม่น้องไก่
ลาย
ขายขายลูกขาย
ไปเอาน้ำมาให้มันแนะนำมันเบิดเบิดสุถัง
แล้ว
นี่นี่มาแก้มาแก้เอาอันเนี้ย
ขาย
ไปใส่น้ำแล้วใส่วิตามิน
เอามา ออกแล้วออกแล้วออกมาเจ้านั่น
ออกกระยามันมันอันนั้นนี่ดอก เข้ามา มาแก้ออกไปเบิดนี่มันเบิดสู่น้ำ อันน้ำมันนี่ก็บ่น้อยๆเด้พี่น้องเติมเช้าเที่ยงเย็นเบิด
กินหลายโพด
สี่ทางนี่มันกินน้ำหลาย
อ้าวตัวนั้นมันบ่ได้ผูกนะหันมันสิได้แก้อยู่พุ่นแหละ
เออค่อยลืม
อยู่นี่มันต้องผูกอันนี้
ค่อยลืม ผูกใหม่เด้อ
หิวน้ำบ่ลูก
มันหิวน้ำ
แล้วน้ำตัวนั้นน้อยเดียว
เหลือแต่น้ำแต่นี่ก็สีเบิดแล้วแก้ไปเบิดนะ แก้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ ผูกปมแล้วก็จังมัดอยู่ลุ่มบัดเด้อบัดนี้มันจะแก้แก้สบาย เปลืองน้ำเปลืองน้ำมันกินน้ำอยู่เบิดมื้อ แต่ว่ากลางคืนมันบ่ไข่เด้ ตื่นเช้ามานี่มันไข่แค่ สี่ห้าฟองเองมันสิไข่ช่วงสายๆกับช่วงกลางเว้นนี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นก็สิเก็บรอบเดียวคือช่วงช่วงยามมื้อแลง เดี๋ยวมันสิมาเตรียมไข่อีกแล้ว
แต่ละชอน
ไปเติมน้ำ
เอาอย่าไปลูกอย่าไป
โอ้ยออกแล้วออกแล้ว
ไก่ รถสีเหลือง
เจ็ดสิบตัวแต่ว่าคอกมันกะน้อยไปแน่เนาะก็อยู่ชั่วคราวตัวนั้นมันเข้าไปไข่อีกแล้วนั่นเห็นบ่เตรียมไปไข่อีกแล้วในห้างน่ะ
อ้าวบัดเด็กหน่อยชุดแบบนี้อันใหญ่ชุด
บ่ต้องใส่หลายซ้ำเก่าเด้อคูๆใส่
โอ้
อ่าใส่วิตามิน
เฮ้ยมัน
ในน้ำเนาะวิตามินอ่า
เอา
ไข่
ยังก็
เรื่อง
บำรุง
กินน้ำบ่
ก็คือวิตามินคน
อ่ะลองซีมึงดูมันหวานอยู่
อ่ะ
กินเข้าไป
กักงักวะเฮ้ยมันคือเป็นสีแดง
ซื้อไว้เถอะจ้าพอป่ะ
ใส่อีกหน่อยหนึง
ฟ
พอแล้ว
พอพอ
อดกลายเป็นน้ำแดง
มือหนึ่งอันเติมน้ำไก่
วิตามินบ่
ไปสามรอบ
จ้า
น้ำแดง
ทางใหญ่มันก็ต้องใส่นี่เด้ตัวนี้เด้
อ่า จับไปก่อน เออจับก่อนอัดก่อน
เอ้า
มันสิลงเท้านี่
เทลง พอใจ
แม่อันนี้น้ำแดง
เทลงลายเด้อเป็นบ่ค่อยพาใส่
อุ้ย อุ้ยมาถึงหลังเนาะ
หมุนแน่ๆเด้อฮะมันเข้าล็อกมันอยู่
เห็ดสูตรเฮานะ
อ๋อ
ยกเลยรูปตับลงอันนั้นเขาเห็ดเป็น
แม่นบ่
พอ
อือเหี่ยว
โอ้ยจึงแดงจึงคือ จึงแดงจึงคือ
เมื่อหามใช้ผ้าตัวไหนตัวน่ะบ่
ดี
ยังสิมาซื้อไข่ที่แสง
แม่นนะคือผ้าแล้วจ้ะ
พี่น้อง
จักแล้ว
เจ้าเบิ้งฝากมันนะ
บ่หมีก็สิฝากสาวแสงนี่แหละขายเนาะ
แต่ตะกี้จะคือมอง
มือก่อนมือไปงานบุญแข่งเรือบ่หมีก็ซื้อของทุกอย่างห้าบาทนะมาให้เราขาย
มันได้มันได้
แล้วก็มาขายขายสิบบาททุกอย่างสิบบาทก็ได้กำไรครึ่งต่อครึ่งหมุนแน่นอยู่หมุนแน่ๆเนี่ยจนมันชุดลอกมันพุ่น
หอมบ่แม่นอันนั้นเนาะคืออัน
นม
โอ้ใส่คือดาบชีดบ่
ไอ้แสงซีมอยู่วิตามินเลยนะ
ก็สิได้โตแล้วชีมก็สิได้ออกไข่
ไป
หมูกระทะพันไข่เป็ดพันไข่ไก่พันไข่
ไอหิวเข้าไปก่อน
ทุกอย่างพันไข่จนหมด
ไปหิ้ว
กินได้
เอามาซื้อ
ปลาก็ทุงนั่น
เอามือ
น้ำไก่
ให้หนังใจค่ะ
เขาก็บ่เห็นตอนมันกินน้ำทำไมอย่าออกให้เลยลงนี่
ลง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 
ลงหมูบุรพาขึ้น
ลงไปถึงไข่
นี่ไงประเทศโตหนึ่งไข่นะไปเอาน้ำมันยับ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 
มีจะไข่
เข้า
มันมันไม่มันเป็นสีไข่ไปหยาดน้ำมัน
น้ำคือจับเลยเดี๋ยวเราก่อน
เอาเด้อวิตามินซีไก่
ได้อยังทุก
ปลูกยังไงอ่ะ
ผูกเป็นบ่ ผูกจะทุกมันจะแก้ง่ายยามแก้
จะไข่ไปก่อน
น้ำวิตามิน
นักอยู่นี่
โอ้
เอาทำมันนักอยู่
สาวแสงมาหลับไข่ไปขาย มันต้องทำความสะอาดก่อนนะแสง มันต้องเอ่อเอาสกอตไบรท์อ่ะเขาถูๆเอาจมขึ้นมา มึงเนี่ยพี่น้อง มันก็สิสกปรกในจักหน่อยเขาเอาสกอตไบรท์ถูๆพอมันล้างน้ำบ่ได้มันสิเสียเนาะ
มันเน่า
เอาท้องมือออกเลยบ่
อันนี้สี่สิบกว่า เมื่อวานเนี่ยห้าสิบสามจากสี่สิบเท่าไรลืมมาละ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่บ่ปะ
สี่สิบสี่
ได้เอาออกเลยบ่ท้องมือ
สาวแสงมารับไข่ไปขายแล้วจ้า
ออกก็เนาะ เอาท้องมือออกเลยบ่
คุณยายเลือกไปต้มไหมคุณยาย
น้อยน้อย
เมื่อวานเนี่ย ในหาสิบสามพี่น้องเนี่ย มันต้องอ่ามาทำความสะอาดเนาะเอาสกอตไบรท์ถูถูถู
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะ
กัน ท่านนี่ไม่ง่ายเอาไป
โอ้ยบาง บางลูกนะทำซ้ำดินี่ซ้ำไข่นกกระทานี่ก็มี
อ๋อ
มันเป็นไข่หลอด
เฮ้ยอะไรได้น่ะช่องไม่ง่ายนะ
ระวังแตก คัดเป็นอยุคัดคือสาวแสงนั่น
เนี่ยสีออก
นั่นเห็นบอกมันก็สะอาด
นี่แข้งคัดนี่หน่วยที่บ่มีสกปรกเลย
นี่แหละ ทำไข่แดงๆนะฮะก็ออกนะฮะมันยังห่อนอยู่
แม่นบ่
เออ
เฮ้ยสิลองจับกล้อง
มันยังอุ่นๆอยู่
เอานี่ไอ้แซงบ่มีหอยครับ
เอาใส่ด้วย
มันก็หน่อย
แต่ว่าไข่แต่ละลูกก็ค่อนข้างใหญ่เด้อพี่น้อง
มันคือเย็นๆค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะทำอ่าไข่พะโล้ให้กินเนาะ
เฮ้ย
อันนี้ยังไม่ทันความสะอาดแม่น้องเมยเอาใส่ก่อนแล้ว มันต้องขัด
นี่ตัวนี้คัดน้อยเดียวหนึ่งไอ้แซง
โอ้ยคอยเป็นห่วงนะพรชัยอย่ามันแตกเด้
อันเดียว
อันหน่วยเดียวนะถูไปแล้วจักเทื่อ แสงได้สิบกว่าหน่วยแล้ว
มือหนึ่ง
แจ้งไม่คิด
เอาไข่
อะไรอ่ะ
เปลือกมันอ่อนแล้วมันบุบมันเด้
ไข่หอย
แต่ว่าก็บ่มีการคัดไซส์พี่น้องก็
รวม
รวมๆเนาะ
ใหญ่หน่อย
ปกติอยู่แถวตลาดท้องตลาดเขาขาย
ด้วยมันคือบอกป่าเมื่อ
แผงร้อย ร้อยยี่สิบ ถ้าไข่รวมๆไข่เล็กๆถ้าไข่ใหญ่ก็จะเป็นเอ่อร้อยสี่สิบ
ป่าหนาวเมื่อเฮ็ดเพนจำหันแต่ว่า เขาบอกกินอะทอกเอาเมื่อค้างไว้
ไปห้องไอเซง
แกงหมักบวบกระเทือมีอยู่
เอาหาเลือกตัวน้อยๆตัวมีเขียวน้อยๆ
เขาเก็บมา
แจ้งเขียว <laughs> จะแต่
สิได้ค่ะ
พรซ้ายคือบ่แล้วอันลวกดีอ๋อ
ยังบ่หลาย ปันไดถอกเอา
บ่ต้องละเอียดดอกซ้ำนึงไปหาคัดตัวที่มันอันนั้นอ่ะ
เมื่อไว้เฮ็ดเพนจำหันทองมือแล้ว
บุแม่นเราเห็ด ข่อยพวกจากกอข่อย
มันยังบ่หลายดอกถอกเอาลูก
มาเดี๋ยว ใส่ให้
อยู่
ไปออกโครงการใหม่แล้ว เอานางไปอ้อมแล้วนะเหาะหัวน่ะขี้แกบก็มีปล่อยของหาไก่น่ะ
อืมมันอันนั้นโพดมันโล่งโจ้งโพด
มันโล่งบ่ อ้อแต่ว่าคากมันกว้างค่ะ
ประเทศอื่นมัน
ขังไว้หันก่อนชั่วคราว
ประเทศปีมันมันอาบ มันเปียกมันเปียก
ใส่กระเบื้อง
แสง เจ้าสิรับคอยไปเท่าไหร่
จะใช้ห้าวเท่าใดเขาถามเจ้า
อ้าว เจ้าสิไปรับใคร ถ้า
ถ้าเราไปขายหน่อยละหาบาท
เออแต่ส่วนใหญ่แถวบ้านเขาบ่ค่อยอยากซื้อเป็นแผงเท่าไหร่พี่น้อง
แม่น
บ้านเฮาก็ซื้อเทื่อละลูกสองลูกจริง
อู้ยเฮาส่งสิขายดีเด้อค่ะเบิ่งเฮาสิไปโพด
ลูกละห้าบาท
เอาเนี่ยสมมุติสมมุติเฮาไปโพดแล้วเขาเจ้าอยากมาหับเด้เจ้าสิส่งเท่าใด
ห้าสามสิบห้าก็คือถ้าขายเบิดแผงลูกละห้าบาทก็ได้ร้อยห้าสิบ
ไปห้าสิบบาท ไปเลยห้าสิบบาท
โอ้ยอย่าพาไปโพดเถาะข้อยยังบ่ทันได้พร้อม ไข่มันก็บ่ทันหลาย
บ่เฮาสิไปโพดอยู่ข้านเฮาว่าเฮามีไข่ขายเด้อ
บ่บ่บ่ขายราคาส่งมันถูกโพด
เฮาสิขายอันน้ำห่านซื่อ
อืม เดี๋ยวให้ลองสาวแสงเอาไปขายเบิ่งก่อนพี่น้องถ้าขายดิบขายดีก็อาจสิขึ้นราคา
โอ้ยได้ขายดีแน่นอนค่ะเฮาว่า เบิ่งจะเฮาไปโพดบ่กล้วยเนี่ย ข้าวเดียว
ใช่
อาศัยขายทางออนไลน์พร้อมเนาะ
โพด เด้ โหจองกันสนั่นหวั่นไหว
มารับหน้าร้าน
โพดข้าวเดียว คันเฮ็ดเป็น
ขายกล้วยสาบกับขายนำบ่ทัน โพดมื้อใดเบิดมื้อนั้น
กล้วยนะ
เอาคุณยายบ่อยากต้มไข่บ่ยาย
นี่ยังยายอันนี้
ห่านอันนั้นแห้งแล้วเราบ่ได้ขายบ่ได้เอ่ยขี่เจ็บ ห่านเอ่ยไอ
ยังเสียบแสบสุด
เขาเฮ็ดก็เฮ็ดคันเฮาดูเฮาก็สิเฮ็ด เฮาคาดเฮาก็ยา
แต่มื้อนี้บ่ได้หลายคือมื้อวานเนาะ หายไปตั้งสิบฟอง
แต่
คนใหญ่สาว
แสงอันซื้อสกอตไบรท์มาหลายอันเด้อ สิได้ซอยกันขัด
เมื่อโลดมึงแล้วมึงเฮ็ดแล้วก็แล้วอีโยวอนมันยาก
มันยังยังมีอยู่
อันนี้นะ
สับกระดูกโป่งๆ
บ่คายแล้วหรอ
อันนี้ไข่เก็บสองมื้อพี่น้อง
มันแตก
สิได้อ่า
พอ เอาทั้งไม้
สามถาดกว่า
มาเออ
มันเบิด
สี่ถาดฮอดบ่
มา เอามา
เบิ่งมันก่อนเอ้า
เดี๋ยว เอา
แสง เอาถาดเปล่าให้อันนั้นนึง
คันที่อันนี้ต้องเอาผัด
คันเขาซื้ออัน
มันจะแข็ง
ซื้อเป็นถาดก็บ่ต้องให้ถาดเด้อแสงคือใส่ถุงให้เขาอืม เพราะมันเปลืองเขาสิได้ซื้อถาดใหม่อีก
ใส่ถุงแต่ว่า
อืม
เออก็ใส่ถุงยาง
อุ้ยอยู่ห้องเฮาอยู่ในเฮือนเฮาไปซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวไปใส่
มีเมจุดนำ <laughs> เหลืออยู่สองอันในเฮือนเลย
สองอันก็ได้ตากคนบ่เอาเขา
หนึ่งสอง
ไปสิหัวสิเลี้ยงไก่ถ้าสั่นก็เก็บไปแล้วบ่ไปลายเลยเนาะ
สาม
เอาอะไรจักหน่อยแล้ว
ไปจอยดังไพ่ดังพื้นอะไรนี้
เกือบได้
มันเล็กหน่อยเดียว
เกือบได้สี่พุ่นเด้เก็บสองมื้อ
มันพอมันลายกู หาเรื่อง
คุณยาย
จะตัวหลอน
บ่อยากไข่ติ
สี่สิบ
เฮาเฮาเบื่อเลยเด้อเฮา
แต่ว่าลำพังกินก็
สี่
บ่เบิดพี่น้องก็สิขายนำเนาะ
ไข่พะโล้ มือ
ให้สาวแสงเอาไปขาย อยู่หน้าร้าน
ก็ถือว่าอันนี้ดิ
กินมันถือไปโคอะไรมัน
ไข่ของเจ้าคือเหิงแท้ของเฮาน่ะบ่ได้ค่อยยังน้อย
หัวนี่ยายจะขวงมันบ่
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขออำลาพระจากเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมอุดหนุนไข่สาวแสงด้วยนะจ๊ะ
อุดหนุนไข่ขนาดนี้
บ่มีก็สิขายราคาส่งให้สาวแสงเนาะสาวแสงก็จะไปขายต่อ อืม เพราะว่าตอนนี้มีไข่ขายแล้ว ก็เก็บมื้อละเทื่อเนาะ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี เดี๋ยววันหลังเสร็จต้มไข่พะโล้
บ่แม่นทูนี่เหรอ
เฮาทูปิดข้างบ่จ้ะ
บริข้างยังบ่เดี๋ยวนี้ก็ข้างยังเดี๋ยว
ทูเป็นตาแจก
เฮาทูจนบางตัวเฮา
แต่ว่าลูกใหญ่อยู่เด้เนาะ
ใหญ่เฮง
เอาไอ้แสงทำนี่พออยู่
ใหญ่แห้งบ่ได้คัด
ยัง